ครับก็กราบสวัสดีครับทุกคนนะครับพบกับผมเท่าพิภพ Vlog นะครับ วันนี้ก็พามาติดตามเรื่องราวนอกสภาอีกครั้งตอนนี้อยู่กินข้าวเช้าอยู่นะครับวันนี้จะพาไปดูอะไรนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูวันนี้มีกิจกรรมในการลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนในการตัดผมฟรีนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้ขอกินข้าวก่อนนี่ฮะก็จริงๆอยู่บริเวณเขตธนบุรีนะครับตอนนี้นะฮะเติมพลังก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดู สวัสดีครับทุกคนเนี่ยตอนนี้ผมก็อยู่ที่ โรงเรียนมัธยมวัดสุทธารามนะครับก็เนี่ยครับอยู่กับพี่เฮาส์นะครับตอนนี้มีน้องเข้มมานะครับพี่ดาด้วยนะครับก็อาร์ตด้วยนะครับอาร์ตวันนี้เรามาตัดผมบริการประชาชนใช่ไหมครับพี่
ใช่จ้า เพื่อลดปัญหาความเดือดร้อนประหยัดค่าใช้จ่ายของชาวบ้านแล้วก็นักเรียนมีผู้สูงอายุด้วยจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนไงเพราะว่าแต่ตอนนี้ตัดผมค่าตัดผมเนี่ย100 กว่าบาทแล้ว บางบ้านก็ถ้าเด็กก็100ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็150บางร้านก็170 180
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อท่านสส สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้มาอันนี้คือฝึกอาชีพเหรอครับ
ค่ะใช่ครับผม
อันนี้สสนะคะ
นี่ถ่ายวิดีโออยู่ครับผมถ่ายวิดีโออยู่
ครับครับท่าน อ๋อครับ
อันนี้คือ
ศูนย์ฝึกอาชีพวัดวรจันยาวาสครับ
วัดวรจันทร์อ๋อ
ครับผมเป็นการฝึกอาชีพเป็นหลักสูตร6 เดือนนะครับอันนี้
6 เดือนเลยเหรอครับโอ้โห
ใช่ใช่ อันนี้เขาจบรุ่นระดับหนึ่งแล้วแล้วก็เขาเริ่มเป็นแล้วนะครับแล้วก็มาช่วยประชาชน ตัดผมฟรีแล้วก็นักเรียนเราได้ฝึกด้วยนะครับ
ก็เหมือนกับเป็นการฝึกด้วย
ใช่ครับ
ระดับหนึ่งนี่คือกี่
ระดับหนึ่งก็6 เดือนเหมือนกันนะครับอันนี้เขาผ่านมา6
6 เดือนเหรอครับ
เดือนแล้วเนี่ยขึ้นเดือนที่7แล้วครับเนี่ย
โอ้แล้วต้องเรียนอีกกี่เดือนถึงจะเปิดร้านเองได้ครับ
ก็ บางคนนะครับก็ปีหนึ่งก็เปิดร้านได้แล้วครับปีหนึ่งนะครับถ้าคนในช้าหน่อยก็ประมาณสักปี2 ปีนะครับก็อาจจะซ้ำคอร์สกันได้
แต่นี่ก็ระดับหนึ่งนี่ก็คือตัดทั้งผู้ชายผู้หญิงได้
ใช่ใช่
คือเวลาตัดผมทีนี่คือเขาก็เรียนหมดย้อมผมย้อมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ย้อมไดดัดซอยอะไรอย่างเงี้ยครับท่านสส ครับผม
โอ้ดีครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับขอบคุณครับท่านสส
โอ้สุดยอดเลยครับ
ที่เชิญมา
ดีดีครับเดี๋ยวอาจจะรบกวนบ่อยๆครับ
ได้ได้นะครับเดี๋ยวผมคุยกับทีมงานนะ
ได้ฝึกใช่ไหมครับได้ครับได้โอ้เนี่ยมากันเต็มเลยเด็กๆนี่
ครับครับ ครับครับ
เดี๋ยวผมตัดด้วยเดี๋ยวผมตัดด้วยทรงไรทรงไรเนี่ย
ไม่ใช่ตัดหมดนะตัดนิดนึงลูกยาวไปเดี๋ยวคุณครูเขาจะว่าเอา
เขาไม่ว่าแล้วพี่
ครูเขาจะตัด
อ้าว
ครูเขาไม่ได้ว่าอะไรหรอกเขาเก็บไว้อย่างนี้
อ๋อ
ครูก็ไม่เห็น
อ๋อโอเค
อ้าวเขาเปลี่ยนระเบียบแล้วพี่เขาไม่ต้องใช่ไหม
ไหนมีการเก็บ อย่างนี้ด้วยนะ
ต้องใช่ไหมเขาห้ามเขาตอนนี้คือไว้ผมยาวได้ยัง
ไม่ได้ต้องตัด
อ้าว
เรียน 15 ม
เรียนที่ไหนเนี่ย
ที่โรงเรียนลึกครับ
อ๋อเรียนยอดนะครับมาบริการใช่ไหมก็ขอบคุณพี่ๆช่างตัดผมด้วยนะครับมาก็ช่วยได้เยอะช่วงนี้โควิดก็อาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายกันนะก็ได้มาโอ้ตัดผมเด็กนี่น่าจะยากอะเนาะเด็กหนึ่ง
เด็กเล็กจะยากหน่อยเพราะตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก
นู้นอะนะ
ยังไม่เกลี้ยงยังไม่เกลี้ยง
จะสี นิดนึงลูกนิดนึงเงยไม่ใช่ไม่ใช่เอียงข้าง
ร้านปิดโมง ปิด โอ้ไปเอาถุงนะแอร์
เอียงข้างนี้ลูกเอียงข้างนี้
<laughs> เกียร์ผิดด้าน
โอเค โอเค
เราก็เก็บไว้แพง
ย้อมมา
ย้อมมาเหรอครับ
มา
โอ้โห
สีย้อมมันหมดแล้ว
อ๋อ
<laughs> สีย้อมมันเริ่มหมดแล้วใช่ไหมลุง
วัยรุ่นเลย
ไปย้อมสีทองมา
อ๋อเหรอ
ไหนๆทั้งทีนะครับให้ชาวบ้านตัดเดี๋ยวผมก็ตัดทรงผมสักหน่อยนะครับไม่ได้ตัดนานแล้วปกติก็จะมีร้านประจำตรงร้านเฮียตีเล็กนะครับที่จรัญซอย3นะครับถ้าใครอยู่จรัญซอย3ก็จะรู้ร้านปากซอยแล้ววันนี้ขอนอกใจนะครับมาตัดกับนักเรียนดูนะฮะวันนี้เดี๋ยว ดูฮะว่าทรงเป็นไง อาจารย์จากไหนนะครับเนี่ยผมไลฟ์อยู่ครับอาจารย์
ครับผมศูนย์ฝึกอาชีพวัดวรจันยวาสครับมาได้เลยครับ
มาได้เลยนะแล้ว
ครับมีช่างฝีมือดีนะครับ
นี่
เชิญเลยครับเชิญเลย
มือเบามากเลยครับมือเบามากเลยอันนั้น
ครับ ครับ
ยังไม่ได้ตัด
เหมือนหมอฟันเลย
<laughs> ใช่ครับผิวครับ
ตัดฟรีครับคุณไพวันแสงดีนะครับมานะครับ
ครับมาเลยมาเลยครับ
โอ้โหมีคน คุณโชติวัฒน์บอก
แล้วสองมือไป
ช่างตัดผมน่ารักมากเลยนี่โอ้โหเห็นไหมมานะครับตรงเราอยู่ที่
ก็คีบมือหนึ่ง
โรงเรียนมัธยมวัดสุทธารามนะครับก็เข้าได้ทั้งทาง
เข้า ยืนข้างหลังคีบ
สมเด็จพระเจ้าตากสินแล้วก็ถนนเจริญนครนะครับก็วันนี้มาลงชุมชนนะครับยังไงทุกคนก็ฝากมานะครับใครอยากให้ไปที่ไหนนะ
เก็บใกล้ๆไว้ ยืน แล้วก็ยกมานี่ เห็นไหมมันจะครบทุกข้อ เสร็จแล้วเราก็ด้านข้างแล้วก็ 90แต่ว่ามือแทง ครับ
เนี่ยเหมือนได้แบบได้เรียนไปด้วยเลยนะเนี่ยมีแบบ
ง่ายมาก
วิธีการอาจารย์ก็พยายามสอนลูกศิษย์อยู่นะครับ โอ้โหเราก็ได้ความรู้ไปด้วย จริงๆเนี่ยใครอยากเรียนเนี่ยไปเรียนได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ได้ครับ
อย่างเงี้ยเสียค่าใช้จ่ายค่าเรียนไหมครับ
แล้ว ไม่มีเลยครับเรียนฟรีครับสมัครฟรีเรียนฟรี
โอ้โห ฝึกอาชีพเนาะ
ครับฝึกอาชีพครับ
สุดยอดเลยมีตัดผมอย่างเดียวหรือว่ามี
มีหลายอาชีพนะครับมีช่างไฟฟ้าช่างเสริมสวยอาหาร
อ๋อ
เกือบทุกอาชีพนะครับศูนย์ฝึกอาชีพของเราของกทมนะครับ ก็ไปเรียนได้นะครับ
นี่ก็เรียบร้อยครับ ตรงนี้ได้ไหมได้ไหมคนเรียบร้อยขึ้นบางขึ้นนะครับก็มีซอยโอ้โหเนียนมากเลยอาจารย์เขาก็ตัดให้ด้วย ก็ใครอยากให้ไปที่ไหนนะครับวันหลังนะครับใครอยากให้ไปตัดที่ไหนก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าอยากให้เราไปออกหน่วยที่ไหนนะครับทั้งบางกอกใหญ่ด้วยเนี่ยครับว่าที่ผู้สมัครสกต้นศักดิ์นะครับบางกอกใหญ่นะครับก็ยังไงก็อยากให้เราไปที่ไหนทีมงานเราทั้งธนบุรีคลองสานบางกอกใหญ่ก็ลองติดต่อมาได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามคอนเทนต์ดีๆที่ YouTube Channel นี้นะครับแล้วก็พูดคุยกันได้เพิ่มเติมใน Facebook Fanpage ของผมเองเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรรวมถึง Follow Twitter ได้นะครับในวันนี้กราบสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับ
แล้วมันชื่อทำไมวะแล้วมันชื่อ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 ทำไมวะ